สวัสดีพี่น้องสู้คู่สุคนเนาะค่ะพบพอกันวันนี้พบพอกันอยู่ที่บ้านหนองไสวาน วันนี้ค่อยได้เข้ามาบ้านพี่น้องเอ่ยเอาเป็ดเข้ามาขาย ขายให้เจ๊ฝนเพิ่นเพราะว่าเพิ่นจะซื้อมาเลี้ยงพี่น้องเอ่ย <laughs> เอาเป็ดมาขาย <laughs> ให้เจ๊ฝนพี่น้องเอ่ยสองตัวตัวละกิโลกว่า แต่ยังมีอีกอยู่เด้อที่ไผ
สนใจ
ต้องการอยากได้สร้างจองนะพี่น้องนี่
ต้องจองไปเลี้ยงนั่น
เจ๊ฝนกับยายหนูเพิ่นซื้อมาเลี้ยงพี่น้องเอ้ย
เอาไว้เห็ดสีข้าว
ว้า
ได้ลูกได้เต้าแผ่ออกมา
เลี้ยงไว้แพ้แพ้ได้
ให้มันแผ่นะคะ คุณเจ๊
อืม
ไปเข้าไปดูไปลาไป
อ่าเอา
แล้วสิไปเอาน้ำมาให้ก่อน
ขังไว้พี่น้องเอ้ยเพราะว่า
ทางสักก้อน เดี๋ยวจะเอาห้ามมาให้กิน
หมูหมามันหลาย ต้องขังไว้
เฮ้ยของแล้ว
เจ๊ฝนมันคนดุคนมั่นพี่น้องเอ้ยเลี้ยงไก่เต็มเคาะหนึ่ง โอ้ไก่เพิ่นก็ตั้งมาหลาย โอ
ไข่ซ่อนหาง้เดียวนี่
ไข่อยู่บ่โอ้ยไข่ก็เต็มห้าง
ไป อยู่นี่ก็สิบกว่าหางโหสี่สิบกว่าสิบกว่าหน่วย
โอ้
ซ่อนหางนั้นออกตามแม่สี่แม่แล้วล่ะ
ไก่แจ้บ่แล้วไก่
ไก่แจ้ตัวนี้แต๊กอะเจ๊
โอ้อันนี้ไข่ไก่แจ้พี่น้องเอ้ย
ไก่แจ้
ไก่พันไข่ก็มีเนาะ
นี่เนี่ยตัวนึง
โอ้ โหเต็มตะกร้า หลาย
น้ำมา
ดุมันแท้ๆเจ๊ฝน
เดี๋ยวจะไปเอาน้ำมาให้มันกิน
งัวก็มีงัวก็ตุ้ยตุ้ยสองตุ่ม
มันก็ได้เออเจ๊
โอ้สวนมันเพิ่นก็งามแท้เนาะ
เออเอาไปไป
<laughs> มีหลายอย่าง
มันไม่ได้เข่าคอกมดได้นี่นะ
อ๋ อ
มากินตัวมันบ่เข่าคอกนะ
เออ
มันละเรือแต่ชุ่มเข่าคอก
ได้ขังไว้พี่น้องถ้ามีขังหมาหลายหมากัดหมากินพี่น้องเอ้ย
มาข้าไปเท่าละโตสองโต
เอ็ดตะข่ายขังยังคัก แข้งก็แข้งไข่ไข่ <laughs> บอดสุโตบดสุเข่ง
อยู่ในกระลุ่มกับมีเจ๊
<laughs> เดี๋ยวกล้อง
โอ้ อยู่เทินก็ได้
หลายอีหลีเนาะ
อ๋อพยัน
อ้าว เลี้ยงง่ายอยู่เป็ดนี่มาแต่หนองเหลืองรีสอร์ท
พยันได้ งานละอีลาเดี๋ยวไปหาข้าวมากิน เอาน้ำพร้อมมากะละมัง
ไก่น้อยไก่เจ๊ ทั้งหมูทั้งหมา น้องหมีอันนี้ค่ะพูย่านน้องหมีค่ะ
น้องมีเจ้าละบางใหญ่อ้วน
ไข่พวกะไข่ดีดีเนาะโอ้ไข่หลายแท้เจ๊ฝนไข่เบิดสุหังเป็นร้อย
ไข่ มันละไข่ไปตัวที่